ผมชื่อฟาวอิสระเสนา ณ อยุธยานะครับ เป็น สถาปนิก และก็กรรมการผู้จัดการบริษัทสำนักงานสันธยาและคณะ ที่นี่คือบ้านของผมนะครับ ก็ ปลูกสร้างมาประมาณ 2 ปีครึ่ง เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ อยู่กันกับภรรยาแล้วก็ลูกชายคนหนึ่ง เป็นบ้านที่ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 7-8 เดือนเท่านั้นเองนะครับ สไตล์ของบ้านนะครับ ถ้าพูดถึงสถาปัตยกรรมหลักๆ ก็จะมีวัสดุแค่ 2-3 ประเภทนะครับ มีเหล็ก มีปูน มีไม้เท่านั้นเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ จะ treat เป็นธรรมชาติ เป็นลักษณะดิบนะครับ คือปูนก็จะเป็นปูนเปลือย ผนังฉาบเรียบ ไม่ทาสีนะครับ ไม้ก็คือ ไม้ย้อม แต่พอเข้าไปดูในตัวบ้านก็จะมีความอบอุ่น ความอบอุ่นนั้นจะเกิดจากการ ตกแต่งภายในมากกว่าตัวบ้านเองนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่นิตยสาร Room และเว็บไซต์ roommag.com